การดูแลตัวเองเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูพลังและเติมพลังให้กับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ หรือว่าทางด้านจิตวิญญาณค่ะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง หรือกระทั่งแม้แต่ตัวณัฐเองเมื่อสัก10ปีก่อนหน้านี้ก็มีมุมมองเรื่องการดูแลตัวเองที่ตื้นเขินมากๆเลยค่ะ เวลาที่เรายังไม่ทันรู้จักอะไรดี แต่ก็ตัดสินมันไปก่อนแล้วว่าสิ่งนี้มันคงไม่เหมาะกับเราหรอก ก็เป็นตัวเราเองนะคะที่พลาดองค์ประกอบสำคัญที่จะมาช่วยเติมเต็มชีวิตของเราเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่อง 10 เรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง วันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ เรื่องเข้าใจผิดข้อที่1 ดูแลตัวเองคือการดูแลรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผม ตอนนั้นยังเด็กเนี่ยณัฐมีความเข้าใจเรื่องการดูแลตัวเองแบบนี้จริงๆนะคะว่าการดูแลตัวเองหรือ self care คือการดูแลเรื่องเฉพาะเรื่องสวยๆงามๆดูแลแบบแฟชั่นการแต่งตัวใช้ครีมบำรุงผิวแล้วก็ไปคลินิกเสริมความงามคือมองภาพการดูแลตัวเองไว้เป็นแบบนี้ แต่ความจริงก็คือเสื้อผ้าหน้าผมก็ดีรูปร่างหน้าตาก็ดีเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวของการดูแลเฉพาะรูปกายภายนอกนะคะนี่ยังไม่ได้พูดถึงอย่างอื่น มันยังมีองค์ประกอบอย่างอื่นอีกเยอะมากเลยในการดูแลตัวเองถ้าพูดแบบดูแค่หลักๆการดูแลตัวเองก็คือการดูแลทั้งองค์รวมของเราค่ะดูแลทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณดังนั้นกิจกรรมการดูแลตัวเองจึงหมายรวมถึงการออกกำลังกายการนอนหลับให้เพียงพอการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินอาหารให้ตรงต่อเวลารู้วิธีผ่อนคลายตัวเองรู้วิธีจัดการอารมณ์แล้วก็พักผ่อนให้เป็นด้วยนะคะเรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่2มีแต่คนว่างมากๆเท่านั้นแหละถึงจะมีเวลาดูแลตัวเอง จริงๆแล้วการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมที่มีไว้เฉพาะสำหรับคนที่มีเวลาว่างนะคะการดูแลตัวเองสำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับทุกคนค่ะ ความจริงก็คือยิ่งเรางานยุ่งมากเท่าไหร่ยิ่งมีเรื่อง challenge ในชีวิตมากเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งต้องให้น้ำหนักกับการดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าเวลาที่เราดูแลตัวเองเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอแล้วมันจะช่วยทำให้เราโฟกัสกับการทำงานได้ดีขึ้นมีสมาธิเวลาทำงานใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยค่ะ เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่3ดูแลตัวเองเป็นเรื่องของผู้หญิงเท่านั้นแหละ การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงเท่านั้นนะคะ การดูแลตัวเองเป็นเรื่องของทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ถ้าคุณรู้จักดูแลตัวเอง เป็นตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่จะได้รับประโยชน์ของมัน ไม่ว่าจะในแง่สุขภาพ การงาน หรือว่าความสัมพันธ์ค่ะ เรื่องเข้าใจผิดข้อที่4 จะดูแลตัวเองได้ต้องใช้เงินเยอะ เพราะว่าการดูแลตัวเองทั้งหรูหราแล้วก็ฟุ่มเฟือยด้วย การดูแลตัวเองไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ มีกิจกรรมการดูแลตัวเองมากมายเลยที่ฟรี หรือไม่ก็เสียค่าใช้จ่ายแค่นิดหน่อยเท่านั้น อย่างเช่น การได้อาบน้ำช้าๆ สบายๆนะคะ หรือว่าการไปเดินเล่นนอกบ้าน การฝึกหายใจก็ดี หรือว่าการใช้เวลากับคนที่เรารักก็ดี หรือกระทั่งแค่การเขียนบันทึกก็เป็นการดูแลตัวเองเช่นกันค่ะ มันเป็นวิธีที่ไม่ได้ต้องใช้เงินมากมาย แต่ว่าช่วยดูแลตัวเราได้เป็นอย่างดีนะคะ มันไม่มีวิธีไหนที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดหรอกค่ะ มีแค่ว่าคุณหาเจอแล้วหรือยัง กิจกรรมดูแลตัวเองที่ช่วยฟื้นฟูแล้วก็เติมพลังให้กับคุณได้ มันไม่เกี่ยวกับราคาหรอกค่ะ อยู่ที่ความได้ผลแล้วก็ความสม่ำเสมอที่คุณลงมือทำมากกว่า เรื่องที่ 5 คนดูแลตัวเองคือคนเห็นแก่ตัว การดูแลตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องเห็นแก่ตัวหรอกนะคะ เพราะว่าการดูแลตัวเองเป็นส่วนสำคัญในการสร้าง well-being ของเราค่ะ การดูแลตัวเองเป็นส่วนสำคัญในการ set healthy boundaries นะคะ และเมื่อเรารู้จักดูแลตัวเอง เราจะรู้จักให้เกียรติตัวเองค่ะ เมื่อเราให้เกียรติตัวเอง เราก็จะรู้จักให้เกียรติคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ เวลาที่เราดูแลตัวเอง เราจะสามารถดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น แล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะเวลาที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดีค่ะ พอเราให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง เวลาที่เราส่งมอบบริการก็ดี เวลาที่พูดคุย หรือว่าเวลาทำอะไรให้กับใคร เราจะส่งมอบออกมาจากความเต็มจากข้างในนะคะ ไม่ได้มาจากจิตใจที่มันแห้งเหือดลงไปทุกๆวัน เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่ 6 การดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้ การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้หรอกนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเราก็มีร่างกายนี้อยู่ร่างกายเดียวเท่านั้นเอง แล้วเราก็ยังต้องอยู่กับร่างนี้ 24 ชั่วโมงไปในทุกๆวันด้วย ถ้าเกิดร่างพังขึ้นมาหรือว่าสุขภาพจิตพังไปเนี่ย มันทั้งเจ็บ ทั้งใช้เงิน ใช้เวลา ใช้ความพยายามเยอะมากเลยนะคะ ที่จะดึงตัวเองกลับมาให้ได้ และอีกอย่างก็คืออวัยวะร่างกายนี้คือถ้าเสียไปแล้วมันก็คือเสียไปเลยนะคะ เราไม่ใช่เครื่องจักร เราไม่สามารถหาซื้ออะไหล่จากร้านค้าออนไลน์มาเปลี่ยนเครื่องในของเราได้นะคะ และขนาดเครื่องจักรเองยังต้องมีการซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ เขายังต้องมีวันทำงาน วันหยุดพักเครื่อง มีตารางเวลาที่ชัดเจนว่าจะทำงานเมื่อไหร่จะหยุดเครื่องเมื่อไหร่ แล้วกับร่างกายของเราที่เดินเครื่อง 24 ชั่วโมงต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่เราเกิดเนี่ย เราจะไม่ดูแลตัวเราเองสักหน่อยเลยเหรอคะ เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่ 7 การดูแลตัวเองเป็นกิจกรรมทำครั้งเดียวจบ การดูแลตัวเองทำครั้งเดียวเนี่ย คุณก็จะได้รับประโยชน์แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าทำต่อเนื่องหรือทำสม่ำเสมอ คุณกำลังสร้างนิสัยใหม่ในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต และจิตวิญญาณของตัวคุณเองค่ะ การไปนั่งสมาธิปีละ1ครั้ง ก็ต้องแตกต่างกับคนที่เขานั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว การไปหาหมอฟัน 5 ปี 1 ครั้ง ก็ต้องไม่เหมือนกับคนที่ขูดหินปูนทุกๆ 6 เดือนอยู่แล้ว การดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ทำครั้งเดียวไม่จบค่ะ จะดูแลตัวเองให้ได้อย่างแท้จริง คือจะต้องผสานมันเข้าไปไว้ให้มันกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราค่ะ เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่ 8 ถ้างั้นแปลว่าจะดูแลตัวเองได้ต้องทำทุกวันงั้นหรอ? การดูแลตัวเองทำครั้งเดียวไม่จบก็จริง แต่ว่าก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำทุกวันนะคะ อย่างตัวณัฐเองก็ไม่ได้วิ่งทุกวัน ณัฐวิ่งเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะใช้เวลาไปกับการทำความสะอาดบ้าน มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกกิจกรรมอะไร แล้วจะทำวันไหนของสัปดาห์บ้างมากกว่าค่ะ ก็เน้นการจัดตารางชีวิตของตัวเองให้ทำซ้ำได้ง่ายๆนะคะ มารับประโยชน์ของการดูแลตัวเองแบบในระยะยาวดีกว่าค่ะ เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่ 9 การดูแลตัวเองเป็นกิจกรรมมีไว้ทำคนเดียว การดูแลตัวเองไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ทำคนเดียวเสมอไปนะคะ เพราะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันหมายรวมถึงการใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับคนที่คุณรักค่ะ ดังนั้นลองชวนเพื่อนก็ดี คนในครอบครัวก็ดี คนรักก็ดีนะคะ ไปทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ได้หมดเลยตั้งแต่ไปออกกำลังกาย ไปเดินเล่น ไปเล่นเกมด้วยกัน เล่นบอร์ดเกมก็ได้ หรือว่าไปเทคคอร์สเรียนอะไรสักอย่างร่วมกัน หรือว่าเรียนงานศิลปะก็ได้ค่ะ หรืออย่างเพื่อนณัฐเป็นคนชอบปีนเขา เธอย้ายจังหวัดมาอยู่ แล้วก็ไม่รู้จักใครที่นี่เลย เธอก็ search หากลุ่มในโลกออนไลน์ค่ะ ก็เจอกลุ่มคนปีนเขานะคะ แล้วก็ไปร่วมทริปกับกลุ่มนี้เลยค่ะ ดังนั้นมันไม่จำเป็นว่าการดูแลตัวเองจะต้องเป็นกิจกรรมที่ทำคนเดียวเสมอไปนะคะ ไม่ทำคนเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่ 10 มีวิธีดูแลตัวเองที่ดีที่สุด ดีกว่าทุกๆอย่าง ดีกว่าทุกๆวิธี การดูแลตัวเองเนี่ยถ้าพูดไปแล้วก็เป็นคำที่กว้างมากเลยนะคะ มีกิจกรรม มีเทคนิค มีวิธีมากมายหลากหลายอย่างเลย แต่ว่ามันไม่มีวิธีไหนที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดหรอกค่ะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธีที่คุณลองแล้ว แล้วคุณก็เห็นว่ามันได้ผลสำหรับคุณ คนอื่นจะว่ายังไงไม่สำคัญหรอกนะคะ สำคัญก็คือคุณได้ลองแล้วหรือยัง แล้วมันได้ผลหรือเปล่า ค่อยๆลองวิธีการดูแลตัวเองแบบต่างๆไปเรื่อยๆ เราสร้างส่วนผสมของกิจกรรมที่เหมาะสมกับตัวเองขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ทำซ้ำ ผสานกิจกรรมเหล่านั้นเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของตัวเอง ทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติค่ะ ครบแล้วนะคะ 10 เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่แค่การดูแลรูปกายภายนอกหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้น แต่ว่าคือการดูแลทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณของเราค่ะ พอเราลบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดูแลตัวเองออกไปได้แล้ว เราก็พร้อมที่จะนำพากิจกรรมการดูแลตัวเองวิธีต่างๆเข้ามาสู่ชีวิต ให้การมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ ค้นหา ทดลอง ทำซ้ำ และสร้างส่วนผสมของการดูแลตัวเองที่เหมาะสมสำหรับเราขึ้นมา คุณสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คุณเข้าใจเรื่องการดูแลตัวเองแตกต่างไปจากเดิมยังไงบ้าง หรือว่ามีวิธีการดูแลตัวเองแบบไหนที่อยากจะลองทำดูบ้างเอ่ย เขียนมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะรออ่านอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์นะคะ ดูแลตัวเองทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ